ไปบ่ได้เนาะเลยได้เฮ็ดขัวขึ้นไปเลย
ไปแล้วก็มาอยู่บ่อนเก่าไปแล้วก็มาอยู่บ่อนเก่านี่นะ
อ๋อแสดงว่ามันมีผีบังบด
อืม
มีผีกล้วยพวกนี้ตัวนี้เฮ็ดส้มอ๋อสุ เฮ็ดหึ่ม โอ้โต เหียบ่แล้วเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุภูสุคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยนำเนาะ มื้อนี้คอยอยู่ที่เมืองเวียงทองแขวงบริคำไซพี่น้อง มื้อนี้คอยมีแผนว่าสิเดินทางไปหมู่บ้านซำลู ซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขา และหนทางที่จะเข้าไปนั้นยากพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันมีก้อนหินและก็ทางเป็นทางแดงเบิดนะ ซึ่งจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณหนึ่งหาสองชั่วโมง นี่แหละพี่น้องไอ้มื้อนี้เราเตรียมไปบ่หลายนะ มีที่อยู่ที่นอน พร้อมด้วยเสื้อผ้าประมาณพุละโตสองโตนี่แหละ แต่ว่าเราบ่แน่ใจเธอว่าสิได้นอนบ่ เดินทางมื้อนี้สองคนพี่น้องไอ้ ไปไปเบิ่งนำกันว่าหนทางเป็นอะไรเพราะว่าข้อยก็บ่เคยไปจักเทื่อ ตอนนี้เราก็เดินทางมาฮอด จุดสิ้นสุด ทางดี เยี่ยมลุยทาง แดงบัดนี้นะ ถือว่าเส้นทางที่เราเดินทางมาในทน มันจะมีเหวเลิกเลิกได้ ถือว่าเราไปนำตีนภูเขา แล้วก็มีจะมีเหวทางด้านลุ่มพี่น้อง โอ้เตอ ถือว่าตอนนี้ค่อยเดินทางมาฮอดแล้วพี่น้อย มื้อนี้พวกเราว่าสิเดินทางไป หาป่ากินข้าวป่านะ แต่ว่าก่อนอื่นเขาสิไป เลาะเบิ่งฮ้านขายเครื่องก่อนว่าเพิ่นมีหยังขายเนาะเพราะว่าบางอันเราจะได้ซื้อไป ซื้อเครื่องก่อน โอ้เป็นฮ้านใหญ่เลยเนาะ มีเป๊ปซี่ป่ะ ของใหญ่ มีผักกาดส้มห่อเท่าไรผักกาดส้ม ห่อห้าพันโอ้ยห่อห้าพันนะอยู่พี่นะ หงมังหง เท่าไรนี่ สามพัน เออ ป้าตัวพี่น้องเอ้ย ขี่รถมาเห็นแนวคักอีกแล้ว ขัวนะอันนี้นะ พระเจ้าข้ามไปให้ไปนาในไซต์ตัวนี้เนาะขัวเขา อืม คุณได้ ฝ่ายต้นไม้คุณนะ ไปกันเลย ไปซ้ายนี่ ไปสวนวะ เออ พูดได้พี่น้องเลย ขัวนะขึ้นตามต้นไม้นี่ <laughs> คักอีหลีอันนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสายน้ำนะพี่น้อง ยามนั้นมาเนี่ย ประชาชนก็เจ้าข้ามไปสวน มันสวนอย่างนี้ไปบ่ได้เนาะ เลยได้เฮ็ดขัวขึ้นไปเลย แต่ว่ามันคักนะว่ามันต้นไม้มันใกล้กันเลยได้ดิ อืมคักอีหลีอันนี้นะ ถือว่าเฮ็ดทางไปตามต้นไม้เลยอันนี้นะ คอยก็หาเคยเห็นเด้ออันนี้นะ คักอีหลี นี่ไร คุณนะพี่น้อง มาคักๆเลยนี่ อืม เป็นต้นมักเดือนะตัวนี้นะนี่ เป็นทางลงไปพุ่น คักอีหลี ถือว่าต้นไม้สองต้นนี่เป็นสะพานข้ามขัวได้เลยนะ ตัวนี้น้ำงอมวะนี่ โอ้ น้ำงอมที่ไหลลงไปใส่เมืองเวียงทองเนาะ ขัวนี่จังแม่นคักอีหลีนี่ แม่น้ำกับบักใสๆ คุณได้พี่น้อย มันเป็นต้นไม้สองต้นต้นบักเดือ ประชาชนก็เจ้าก็เฮ็ดทางขึ้นตามต้นไม้แล้วก็ไปลงฝั่งนั่นเลยนะ โอ้คักอีหลีอันนี้นะ น้ำกับบนได้บักใสๆ อ่าตัว
ได้ประมาณห้าหกโลเลยอยู่ในถุง
ห้าหกโลเอาไปขายพร้อมเลยวะ
แม่น
โอ้โลเท่าไหร่
โลสองห้าพัน
โลสองห้าพันกีบ
แม่น
เออ มาโดนแล้ววันนี้นะแม่นะ
บ่
หากมานี่
แม่น
เออ
มาบ่ทันฮอดชั่วโมงซ้ำ
มาบอสชั่วโมงได้ห้าหกโลเลย
แม่นเลย
โลสามห้าพันเนาะ
แม่น
สิบโลก็สองแสนห้านะทุกคน
แม่น
แสดงว่ามือหนึ่งหันบ่ต่ำกว่าสามสามสิบโลได้เนาะ
เออคันเราเอาเป็นมือมีแต่เอาพอเอาได้ละเมื่อ
เออ ไปขายอยู่ทางใดนี่
ขายอยู่อันเวียงทองนี่ตลาดเวียงทองนี่นะ
ขายตลาดเวียงทอง
แม่น
เออ พักแล้วอันนี้นะ ถือว่าเป็นอาชีพเก็บไข่กับว่าแม่เนาะนี่เนาะ
แม่นเลย ใช่
ไข่กับปลาไก่หลายได้นี่ พูดเขียวเพิ่นเวิ้นเดี๋ยวนี้มันไข่ไปแล้วนี่ เอาตัวแก้ตัวอ่อนเลือกเอาวะนี่
แม่นเลยเอาตัวเขียวๆแม่น
ตัวเขียวๆเนาะ ตัวแก้แล้วก็จะบ่สามารถเอาไปได้แล้วคุณ
แก่มันมันแก่มันเหลืองมันบ่งาม
เออ พักแล้วนั่นนี่
คนบอกมาเอามันขึ้นหลายโพดมันเลยแก่ ละหากามาเอาสองสามมือนี่มันเลยอยากมืดเลยยังเหลือแต่แก่มัน
เออ
หากมันทิ่มนะมันก็ออกอีก
แต่เราต้องได้มาเอาดูๆมันจังโป่งไม้ดูๆเนาะ
แม่น มาเอาที่เป็นปุ่มใหม่คันเขาบอกมาเอามันเลยกายเขียวมันเลยเหลือง
เออ ระบบเป็นกินแล้วได้บัดนั้นเนาะแก่แล้ว
เออเหลืองแบบสีเนี่ยมันก็กินบ่ได้แล้ว
เออ
แล้วมันก็ขึ้นอีก
เมื่อแล้วยังได้เท่าทุบอีกแม่นบ่
แม่นทุบเลยใส่กระตาที่ที่นะเฮาล่างเศร้าเศร้าหันบ่ให้มันฮัดนี่
เออ
ขี้เหงื่อสิบ่มีดอกมันมีแต่ฮัด
เออก็ได้เอาอาศัยความสะอาดแล้วล่ะเนาะ
แม่นอืม
แล้วเจ้าไปเฮ็ดสาลงสาลายก็แม่นตัวเดียวกันนี่เลยเนาะ
แม่นก็อันนี้แหละก็สลาย
เอออันนี้เราจะทุกคนสาลาย สาลายน้ำจืดเนาะ
เออแม่นแหละสลายน้ำจืดอันนี้
เออ แม่นมาแต่บ้านใดนี่
แม่นะมาแต่วังหินไกลเวียงทองนี่ดิ
โอ้บ้านหิน
วังหินบ้านวังหิน
บ้านวังหินโอ้ขี่กายมาแล้วสินะ
แม่น แม่นแหละเออเออลูกไก่มาแล้ว อันนี้อันเอื้อยนี่เพิ่นละอยู่นี้
เออ
มาหาเพิ่น
มาสมทบกันเนาะ
แม่นไผไผเด้
เออ
บ้านแม่เฒ่าอันนี้
คักเลย
แม่ละอยู่เมื่อพวกอยู่วังหินคุม
เออ
คุมห่านเวียด
แสดงว่าสายน้ำงอมนี่ให้อีอย่างหลายๆอย่างเนาะ
แม่แม่
บ่ว่าจะเป็น สัตว์หรือว่าเป็นป่านะทุกคน
กุ้งหอยปูปลามีครบ
ถือว่าแม่น้ำแห่งนี้นี่เป็นแม่น้ำสายสำคัญของชาวเมืองเวียงทองกับว่าแม่น นี่ได้ทุกคนเลย จุดที่ค่อยยืนนี่เป็นจุดที่สูงนะ เราจะได้แนมเห็นผาแดง ที่ไทยบ้านเขตนี้ก็เจ้าให้ความเคารพนับถือ เออ เราบอกด้วยว่ามันเป็นอะไรอันเป็นจังเอิ้นผาแดงผาแดงเนาะ
อ้าวก็บ่ฮู้
เออแต่ว่าเป็นผาที่ลี้ลับเนาะ
เออออกตำราก็ผาแดงนี่นะ
แล้วว่า เออมีตำราข้างแน่เลยทุกคนเลยเพราะว่า
อืม
มันมีสิ่งลี้ลับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็พากันเคารพนับถือเนาะ
ย่าน ย่านแหละอยู่เทิงนั่นแหละมีอัน เขาปลูกอ้อยปลูกหยังในคันอันเฮายำอ้อยเอาอัน น้อยหนึ่งใส่ถุงเสือแล้วไป
ไปแล้วหลง
เออไปแล้วก็มาอยู่บนเก่าไปแล้วก็มาอยู่บนเก่านี่นะ
อ๋อแสดงว่ามันมีผีบังบด
อืม
ที่เพิ่นปลูกอ้อยไปอยู่กลางสันนั้น
อืม
บัดนี้พ่อแม่ประชาชนขึ้นไปกินอ้อยอยู่ถึงหลักเยื่ออ้อยที่เฮากินหั่นเฮาเอาใส่ถุงเสื้อ
นี่เด้อนะทุกคน
มาแล้วมันจะหลงทางแม่นบ่
แม่นแล้วไปเลย
เอ อ
มีความลี้ลับ
ฮอดฮอดไป ค่ำมือก็มาฮอดบอนเก่าบอนเฮากินอ้อยนั้น
เอ อแสดงว่าผีบังบดได้ตัวนี้นี่ทุกคน นี่เด้อพี่น้องเฮาก็มาฮอดแล้วกำลังย่างลงไปเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวฟ้าไม่เหี้ยนี่
นี่นะทุกคนเลย
ผู้นึงขึ้นผู้นึงลงเออได้
ตอนนี้ มาฮอดเนาะ จุดที่เราจะ หาปลา
ทุกคนเลยถือว่าตอนนี้พวกเราเดินทางมาจุดหมายปลายทาง ที่เราจะหาป่าเมื่อนี้นะนะ ถือว่ามาเมื่อนี้มานายพราน หรือว่านักประดาน้ำในการดำยิงป่าเขานี่มาหลายคนแห่ง บ่ฮู้ว่าสิหมานบ่เนาะแต่ว่ามั่นใจอยู่พวกไอ้เพิ่น ถือว่าประสบการณ์หลายนะ มื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิได้ป่าหรือบ่ได้
ต้องดังไฟไปก่อน
แต่ว่าดังไฟไว้แล้วนะอ้ายเพิ่นนี่ <laughs> สิได้กินต้มมี่บ่เนาะนี่ แต่ว่ามั่นใจอยู่เลย เพราะว่า นักขว้างแห่กับนักดำป่าเขานี่มาหลาย อุ่นใจแล้วมื้อนี้นะดังไฟไว้ก่อนนี่ ครับเพิ่ม ป่านี่แต่ว่าเอาอยู่ม่องเดียวนี่ก็ถือว่าได้กินแล้วเด้อทุกคนเลย หาบ่ค่อยยากปานใดเด้อ เดี๋ยวเลย เรื่องจะบอก โอ้เอาแล้วพี่น้องเอ้ย อืมมาเลย เอ๊ะชั่ว เอาแล้วป่าจ้าไปแล้วนี่ ยังดำอยู่ น่าจะยังมีอีก แล้วละ
ไม่ออกซะ
เอาอะไร
ตัวใหญ่นะ
เออ เราจะเอาแห่บ้านแล้วก็ดำพี่น้องเอ้ย ถือว่าธรรมชาติแถวนี้นี่อุดมสมบูรณ์อีหลี อ๋อโดคักพี่น้องเอ้ย ป่านี่ก็แซ่บได้ในป่าจาดป่าในแถวนี้พอได้อยู่บ่แห่เฮา พอได้อยู่เนาะ
สิบปลายโลละ
พอได้อยู่
เออพอได้กินอยู่นี่นี่
แกงใช่ไหมกันแกง
ใบยัง
ใบอันนั้น
พักยังอันนี้นะ
แกงใส่น้ำปลา
โอ้แกงใส่ป่าพี่น้อย
ส้มมาขม ผม
แต่ว่าเฮานี่
รอดอยู่เลยเนาะ
แบ่งแห่กันไปหลายเจ้าพี่น้องเอ้ย เจ้าละน้อยพอได้ปิ้งอยู่ดอกมื้อนี้หันหายห่วง
หนึ่งได้โลฝ่ายแล้ว
เออ
เหลือเฟือ
ผู้นึงก็ลงพุ่นใต้พุ่น แบ่งแห่กันผู้ละด่างผู้ละด่าง ถือว่ามื้อนี้นี่อุ่นใจแล้วนี่ได้ปลาปลาอย่างก็ปลาจาดวะปลามอมเนาะ
มาจาก
ปลาจาดอันนี้นะโอ้ ป่าพวกนี้แม่นต้องป่าอุดมสมบูรณ์ดีเด้พี่น้องจังมี ซาแถวบ้านเบ้าตันนี่ หายากอีหลีเด้ แต่กี้ยังเคยมี แต่เดี๋ยวนี้ก็ยาก หายากอีหลี ถือเป็นป่า อุบอนอุดมสมบูรณ์อีหลีนะจังมีนะ รสชาติในป่านี่นี่โอ้ยผู้เฒ่านี่มากมากได้
มาแต่เรือทั้งหมดเงินโลกที่ดำ
คือแม่เฒ่าค่อยนี่
ราคาอยู่
โตเดียวนี่เราเฮ็ดแจ้วใช้ขิงนี่ถือว่าแล้วเรื่อง ไม่แล้วว่าปูนะ
ดังใส่ไม่ไฟแล้วไม่ใส่นะ ไม่เป็นไรมันลุกๆมาอีกดีกว่า นี่เริ่มไหมนะ ไม่ปิ้งนะ
เฮ็ดแบบสามแง่มบ่นะ
ตัวน้อยมันนั่นโพด
เนาะ
อืมตัวน้อยมันนี่กันแง่น ใหญ่โพดไปนะ มันก็พอดีวิทป่าไปเลยเนาะ
ไม่ต้องแน่นี่เนาะ
เออ
ไป อืม
จากบึ้มบึ้มตลอดเลย เออ ต้องควมเนาะ ผมอ้อนเลยเนาะ
เอาแต่ใจนะ
เมื่อกี้นี่สร้างแห่เฮามาใหม่อะไรพี่น้องเอ้ย ผู้นี้นี่มานมานเลยผู้นี้นะ
เกือบสองโลแล้วนี่
โอ้ทอแหงกิน ได้ทั้งปลาสองอีกแล้วนี่นะ
อืม
โอ้ เสื้อมั่นเด้อ อุ่นใจนะขันมามาน้ำเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยนัก ควางแห่ประจำแถวนี้แหละนี่ พุ่นมีทางปลาทรงปลาสองปลานี่นี่ งามงามเลย ปลาเลยนี่นะ ปลานี่ก่อนนี่นะ
โอ้โหเลย
บูกัน <laughs> โอ้ปลาเป็นแต่ปลาแปลกๆเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิลามใส่บังไม้ไผ่เลย
เก็บบังตัวน้อยใส่
อืม ตัวน้อยใส่บังไม้ไผ่เนาะ
ไงปิงจึงอยู่
ลามดังขี้ยังคักเลย ขมอ่อนเนาะ
อืม
<laughs> นี่ได้เกลือแป้งนัวใส่บ้างนี่เลยพี่น้องหม้อแกงเฮา คักสุดมื้อนี้
สุดใหม่
เวลาเฮาแกงใส่อันนี้นี่ อาหารที่บ่แซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันได้รสชาติกลิ่นหอมของไม้เฮียนะ ถือว่ามาป้านี่ เป็นหม้อเป็นถ้วย เป็นบ่วงอีกนะ ครบเครื่องเรื่องไม้เฮียนี่ คุณประโยชน์หลายหลายได้
เป็นเฮีย
ว่าคือเวียดว่าแล้วโอ้ย
โอ้ ต้องไปตำหมอให้น้ำ
ลามเสืออัน บังไม่เฮียและหน้านอนและงอนล้ำ
นั่นฮะ <laughs> เอ้ยสร้างว่าได้อันนี้ก็ได้
ไปไปนำเวียดก็ม่วนเลยไปนำเวียด
เออเจอแม่นแล้ว
หลายปีก็ไปนำเวียด
แม่นวะเออ
อ้าว
พ่อเนี่ยอายุจักปีแล้วก็
โอ้ห้าสิบปลายเลยได้
ห้าสิบปลายแล้วเนาะ
เกิดเจ็ด
โอ้คือว่ายังนุ่มๆยังเป็นบ้าวอยู่นี่
เกิดอันเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบสองนี่
กูผิดคนแล้วกันว่า โอ้กูเห็นบ่แตกบัดนี้แล้วแล้วเนาะ
ตัดลงต้นนึงพอดีเนาะ โอ้ระวังได้ มันมีมากปีพร้อมได้เห็นนะครับ ไม่มีปีกล้วยพร้อมเลยตัวนี้โอ้ต้มอ๋อสุ เห็นแล้ววันนี้นะที่ลงเอาได้แล้ว ลงเอาอยู่ลุ่มบ่
โอ้กล้วยนี่บ่คือบ่กล้วย
นี่ได้พี่น้อง
ป่าบ้านเฮานี่
ได้ผักปีป้าพอดีไปกับ แกงกับอันนั้นเฮานี่ มันไปเข้ามาไปกล้วยเนาะโอ้ใบใหญ่ๆเดี๋ยวเราตัดลงมาแต่บน โอเค ไป
โอ้ยด่าสูง
เออได้เรื่องแบบนี้นะ
ปีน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 เบื้อง
บ่
ปีน
ปีนทางหลังเออ
จังเลื่อมดี
สะอาดดีเลยนะบ่ทึกแดดทึกฝนเลย <laughs> ญี่ปุ่นกับบ่ทึก โอ้คักละคักละ
นี่ให้ฟ้าไก่
อยู่ได้ถ้วยเฮานะ
คุยทางนั้นดูวะ
เออทางนี้เลยจะคักนี่อืม
เดี๋ยว
มายามสวดนี่แหละมานี่ละ
จังสิจังค่อยบนไหล
เออ
ฮัลโหลนี่ เดี๋ยวเคลียร์ปลาก่อน
นี่ปลายังสองตัวนี่ดิ
ปลาก่อนกินบ่ทันละ
ว่าปีได้เนาะ ไหวบ่ พอนะ โอ้ไปบ่ได้บ่เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเติมบ่ เอา หอนนะพี่น้อง เอาดูดิแล้ว โอเค อืม มีเรื่อง
ต้มน้ำอุ่นลวกผัก
<laughs> ลวกผักพร้อมเลยเตียง
เออต้มน้ำอุ่นลวกผัก
อย่าให้แม่นันยาเบื่อเด้อ อ่า
เอาฮอนสิ ออกมาแล้ว
ผักแล้วเอฟซีนะ
เออ
โอ้ยหลามใช่บ้างไหมโอ้หลายพอละ
แข็งอ่ะ
ไม่โทษเฮ้ยคำไม่เฮี้ยไม่โทษ
ผมอ่อนอยู่ได้
อืมโอ้โต
เอ้า คือเปรี้ย
เหี่ยพอแล้วพี่น้อง
ตีดื้อคืออะไร
น้ำลายเนาะเอ้ย
รวมกันรวมกัน ของดีก่อนนี่
ไปบอลอื่นนี่ว่าอันนี้บ่ได้เลยได้ต่อไปเลย
แล้ว
เอ็ดขวางเลย
อะไรอยู่เว้ย
แน่นอน
ฮะ
แต่ว่าโอ้พอแล้วพอแล้วกินเบิด
โอ้
นี่
โอ้เจ๋ง
คือคือมาจากใช่เหรอ
ดับแค่ป่าน ว่ากินเบิดเบิดนี่ พอแล้วพอแล้วสิเออพอแล้วได้พอเท่านั้นแหละได้พอเท่าเท่าไรไหน
เฮ็ดเป็น
บ่ได้ไปยังทานยางเมา
อะไรอยู่เว้ย
อืม
เด้อเอากันเด้อแบบนี้เด้อ พอรอบเลย
ดีเนาะ
ได้
มันปิ้งสองไม้ผู้เดียวบ่บ่หมด
เสกเอ้ย ได้ได้อยู่เว้ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
อืม
ลองมาดูนี่
บ้านเราจะมีนี่แหละกินข้าวปลา
คักคักคัก
ยัง
ทานเขาแซ่บบ่
ยังครบเครื่อง
อ่า
มันพริกไทยก็บอกมาบอกเก็บเก็บมันเบิดเด้
อืม
เพชรกองอีเล่อยู่เฮือน
รสชาติปลานี่แซ่บแซ่บเลย
มากินอันนั้น
มากินท่ามกลางธรรมชาติเองทุกคน
เอาเด้อไข่เด้อไข่ปลา
ไข่ปลาเก็บมาแต่อันภูเนาะ
มา จานกลับตัว
โคมอนพี่น้องปลาตัวนี้
มึงทำเนี่ย
เป็นปลาจัดนะ
ชุดน้ำเลย
มันครบค่ะค่ะ
เวลานี้อุ้ย
หัวจะไข่หัวข้าหอมหัวหัวแห้งมาก หัวข้ามาใส่หัวไข่มาใส่ อ่ะ
นี่เลยพี่น้องเมนูของมันนี่ ได้แกงปลาใส่อันบังไม่เฮีย แล้วก็ผักกาดซบ อันนี้ผมแม่นอย่างไรมามะกอก อันอายเพิ่นว่าอันไข่ปลาไข่ปลานี่มากเลยไข่ปลา
กินปลาหลาม หน้าบหลามใส่น้ำ แบบออกแห้งๆนะ เอาไปเดี๋ยว
ปลานี่แถวน้ำย้วงแถวนี้ก็มีเลยเห็น
นี่มันคือปีนเลยเนาะ เอาเสียงบึ้มบัมบึ้มบัมมา
ซึกมาน้ำหลัง
เอามากินรถตัวนั้นน่ะ
นี่เบื้องสุกแล้วสุกเบื้องสุกแล้วไม่หมด
ตัวนี้มันเป็นมักซ่านใหญ่นะทุกคน รสชาติมันสิออกส้มเปรี้ยวนั่นเองเนาะ แต่ว่าหอมหอมเลย ทุกคนเลย ถือว่าพวกไอ้ายเพิ่นไปหาป่าต่อนะ แต่พวกเราสิเดินทางกลับก่อนเนาะ นี่เลยของฝากเรา ได้ป่ามาถงนึงกับมักปี ถือว่าต้องขอบใจพวกไอ้ายเพิ่นที่พามา แต่ว่าเวลาเอาสั้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าบ่าวตันสิได้เดินทางออกไปเวียงทองอีกเทื่อนึง ทีแรกพวกเราว่าสิมานอน แต่ว่าเบิ่งจากสถานการณ์แล้ว พวกเราสิได้กลับก่อนนะพี่น้องนะ เพราะหนทางยากอีหลีเด้ ไป